สำหรับใครที่ทำปุ๋ยหมักแบบไม่กลับกองนะครับ แล้วอยากได้เครื่องมือนะครับสำหรับวัดคุณสมบัติของปุ๋ยหมักที่เราทำว่าเป็นยังไงนะครับ วันนี้ผมมีตัวช่วยอย่างหนึ่งนะครับ จะมาแนะนำกันนะครับ นั่นก็คือเครื่องวัด pH อุณหภูมิ แล้วก็ความชื้นในกองปุ๋ยนะครับ อันนี้คือหน้าตาของเครื่องนะครับเนี่ยนะครับเขาก็จะบอกมีค่า pH นะครับ ค่าความชื้นนะครับ แล้วก็อุณหภูมินะครับ วิธีการใช้งานก็ง่ายๆนะครับ เราก็กดนะครับวัดค่านะครับ เขาก็จะอ่านค่าให้เรานะครับ รอแป๊บเดียวนะครับ เครื่องนี้นะครับ เห็นไหมครับ ค่าออกมาแล้วนะครับ ตอนนี้ pH นะครับของกองปุ๋ยตัวนี้นะครับ อยู่ที่ประมาณ ห้าจุดเก้า นะครับ ความชื้นอยู่ที่ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ อุณหภูมิก็ สี่สิบเก้า องศานะครับ อันนี้เป็นเครื่องวัดแบบง่ายๆนะครับ ที่ราคาไม่แพงนะครับ เราสามารถเอามาใช้นะครับ ในการวัดคุณสมบัติของกอง